ที่สุดแห่งธรรมถึงได้ด้วยความเคารพ ตอนสังฆคารวตา แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่ได้ทรงแต่งตั้งใครเป็นศาสดาแทนพระองค์ แต่พระสงฆ์ทุกรูปล้วนอยู่ในฐานะผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา พระสงฆ์คือใครมีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาอย่างไร ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์มิได้ทรงแต่งตั้งพุทธสาวกรูปใดเป็นศาสดาแทนพระองค์ แต่ได้ตรัสพุทธพจน์นี้ในมหาปรินิพพานสูตรแก่พระอานนท์ว่า ธรรมและวินัยที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย หลังจากเราล่วงลับไปก็จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย พระธรรมวินัยจะสามารถทำหน้าที่เป็นศาสดาของศาสนิกได้ก็ต่อเมื่อมีบุคคลศึกษาศาสนธรรม หรือที่เรียกว่าปริยัติสัทธรรม จนเกิดความเข้าใจอย่างถูกต้อง แล้วลงมือปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง จนเกิดผลเป็นปฏิเวธสัทธรรม ระดับของปฏิเวธสัทธรรมยิ่งอยู่ในระดับสูงเพียงใด ความเข้าใจศาสนธรรมก็จะละเอียดลึกซึ้งเพียงนั้น บุคคลที่จะมีความตั้งใจจริง และมีเวลาพอที่จะศึกษาปริยัติสัทธรรม และปฏิบัติสัทธรรม จนเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ถึงขั้นนำมาถ่ายทอดอบรมสั่งสอนผู้อื่น ให้เกิดความเข้าใจอย่างแท้จริง จึงตกเป็นหน้าที่หลักของพระสงฆ์ทุกรูป ดังนั้นแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ได้ทรงแต่งตั้งพระภิกษุหรือพระภิกษุณีรูปใดรูปหนึ่ง เป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ แต่พระสงฆ์ทุกรูปล้วนอยู่ในฐานะผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่าพระสงฆ์กันก่อน ซึ่งโดยทั่วไปเรามักพบเห็นคำว่า 1. พระภิกษุ ภิกขุ และ 2. พระสงฆ์ สังโฆ โดยในบางครั้งเราจะเรียกทั้งสองคำนี้รวมกันว่าพระภิกษุสงฆ์ ภิกขุบวกสังโฆ ภิกษุแปลว่าผู้ขอ เป็นความหมายโดยทั่วไปแก่ผู้ขอและนักบวชทุกประเภท เพราะมีความเป็นอยู่เนื่องด้วยผู้อื่น จึงอาศัยการเที่ยวขอ แต่เป็นการขอด้วยวิธีขออย่างประเสริฐ หมายถึง จะได้ก็ตาม ไม่ได้ก็ตาม ไม่ออกปากขอเลย คนฉลาดมีปัญญาจึงจะรู้ว่า นักบวชยืนเจาะจงอยู่ที่ใด นั่นคือการขออย่างพระอริยเจ้าทั้งหลาย คำว่าภิกษุในที่นี้นอกจากมีความหมายทั่วไปแล้ว ยังมีความหมายเฉพาะไม่ทั่วไปแก่นักบวชอื่น คือหมายถึงผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ปฏิบัติในไตรสิกขา หรือมีศีลและทิฏฐิตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสั่งสอนไว้ เพื่อการบรรลุมรรคผลและนิพพาน ซึ่งในปัจจุบันก็ได้แก่ผู้ชายที่มีคุณสมบัติบวชได้ และได้อุปสมบทด้วยสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกัน อุปสมบทให้ด้วยยติจตุตกรรม เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา คำว่าสงฆ์โดยทั่วไปแปลว่า หมู่หรือฝูง เช่น หมู่พระภิกษุ ภิกขุสังโฆ หมู่เทพ เทวสังโฆ ฝูงนก สกุณณสังโฆ เป็นต้น แต่ในเรื่องความเคารพในพระสงฆ์นี้ มุ่งหมายเฉพาะหมู่พระภิกษุ ผู้ที่เข้ากันได้โดยมีทิฏฐิและศีลอันเสมอกัน คือมีสัมมาทิฏฐิและศีลตามครรลองที่พระผู้มีพระภาคเจ้ากำหนดไว้เหมือนกันเท่านั้น ไม่ใช่หมู่อื่น เพราะเป็นหมู่ที่ประเสริฐสุด และเป็นหมู่รวมเข้ากันได้กับพระรัตนะทั้งสองข้างต้น คือพระพุทธเจ้าและพระธรรมดังกล่าวมาแล้ว ความเป็นสงฆ์มีความหมายสองประการคือ 1. เป็นสงฆ์โดยจำนวน ตามความหมายในพระวินัยจะกำหนดเอาจำนวนพระภิกษุผู้พร้อมเพรียงกันในแต่ละสังฆกรรม ซึ่งจะเรียกว่าสงฆ์แตกต่างกันไป ในบางสังฆกรรม เช่น อุโบสถกรรม คือการสวดพระปาติโมกข์ในวันอุโบสถทุกๆกึ่งเดือน ต้องมีพระภิกษุอย่างน้อย4รูปขึ้นไป จึงจะทำสังฆกรรมได้ ถ้าน้อยกว่านี้คือ 2-3 รูป เรียกว่าคณะ ให้บอกความบริสุทธิ์ของตนแก่กันและกัน สำหรับ1รูปจะเรียกว่าบุคคล ให้อธิษฐานกำหนดในใจเอา จะสวดพระปาติโมกข์เป็นสังฆกรรมไม่ได้ ส่วนสังฆกรรมที่ต้องใช้พระภิกษุพร้อมเพรียงกันมากกว่า4รูป คือตั้งแต่5รูป 10รูป 20 รูปขึ้นไป เช่นการปวารณา การให้อุปสมบท การอัพภาน เป็นต้น พระภิกษุที่น้อยกว่าในกรรมนั้นๆ ก็ไม่จัดเป็นสงฆ์ในกรรมนั้นๆเหมือนกัน แต่เป็นสงฆ์ในกรรมที่เหลือได้ สาเหตุที่พระองค์ทรงกำหนด4รูปขึ้นไป ก็เพื่อให้สังฆกรรมนั้นๆสำเร็จได้ด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์ 2. เป็นสงฆ์โดยเจาะจงต่ออริยคุณ หรืออริยภาวะ โดยผ่านทางสงฆ์ ภิกษุอย่างน้อย4รูป คณะ พระ 2-3 รูป หรือบุคคล พระรูปเดียว อย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ทำการแทนสงฆ์จะเป็นพาล หรือเป็นบัณฑิต มีศีลหรือทุศีลก็ตาม ตามในพระสูตรซึ่งมี4ประเภท คือ 1. หมู่พระอริยบุคคล 8 ประเภท 2. หมู่พระภิกษุปุถุชนผู้มีศีล คือสมมุติสงฆ์ในปัจจุบัน 3. พระรูปใดรูปหนึ่งเป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมเดียวกันกับพระรูปอื่น 4. หมู่โคตรภูสงฆ์ผู้ทุศีล มีเพียงผ้ากาสาวะพันคอ เป็นเครื่องหมายของความเป็นพระเท่านั้น ซึ่งจะมีในอนาคต สรุปความว่า เพราะเป็นหมู่ของพระภิกษุจึงชื่อว่า พระภิกษุสงฆ์ ภิกขุสังโฆ และเพราะเป็นหมู่ที่เกิดจากการฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงชื่อว่า พระสงฆ์สาวก สาวกสังโฆ ปัจจุบันเรียกกันสั้นๆว่าพระสงฆ์ ซึ่งโดยทั่วไปจะหมายเอาพระภิกษุตั้งแต่4รูปขึ้นไป แต่หากพิจารณาในฐานะของผู้ทำการแทนสงฆ์ แม้จะมีเพียงหนึ่งรูปก็ได้ชื่อว่าสงฆ์ด้วยเหตุนี้ ภิกษุคือผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ปฏิบัติในไตรสิกขา มีศีลและทิฏฐิ ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสั่งสอนไว้ เพื่อการบรรลุมรรคผลและนิพพาน